ค่ะนี้ก็ขอพูดถึงเกี่ยวกับ ภาคกนะคะ ในเรื่องความรอบรู้ นะคะ นโยบายของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะคะ ในที่นี้จะขอพูดถึง นโยบายเร่งด่วนละกันที่เขาเพิ่งประชุมกันมาเมื่อ เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ มี สิบเอ็ด นโยบายสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เอ่อ ใครอยากอ่านเป็นข้อความก็เข้ามาที่ เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้เลยนะคะ ก็ไม่ยากอ่านแค่ในในเนี่ย แบนเนอร์ที่มันเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยมันก็จะเห็นแล้ว เขาก็จะติดเอาไว้นะคะ สิบเอ็ด นโยบายสำคัญ อ่ะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะคะ มี สิบเอ็ด ข้อ ข้อหนึ่ง ภายในหนึ่งปีให้เด็กทุกคนได้เข้าถึงการศึกษาและคุณภาพอย่างเท่าเทียมกัน สอง ภายในห้าปีส่งเสริมให้ครูใช้ศักยภาพในการสอนอย่างเต็มที่ ข้อสาม ภายในหนึ่งปีจะทำให้ครูครบตามเกณฑ์ ภายในสองปีจะทำให้ครูประจำชั้นครบทุกห้อง มีครบทุกห้องนะคะ ภายใน ห้าถึงสิบ ปีจะทำให้ครูตรงตามสาขา นะคะ อันนี้อยู่ในข้อที่สามนะคะ ก็ เหมือนกับว่าจำนวนครูอะไร นั่นแหละนะคะ โดยรวมก็คือจำนวนครู ต่อมาข้อสี่นะคะ ภายในสองปี อ่ะ เดี๋ยวก่อน ภายในสองปีจะทำให้เด็กเรียนท่องจำในสิ่งที่ควรจำ และนำสิ่งที่จำไปฝึกคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ครบทุกโรงเรียน ข้อห้า ภายในห้าปีจะทำให้มีการเรียนการสอนสเต็มศึกษา นะคะ ก็อย่าลืมไปดูกันนะว่าสเต็มเนี่ย มันคืออะไร มีอะไรบ้างนะคะ อาจจะออกสอบสักข้อสองข้อนะคะ ต่อมาข้อหก ภายในสามปีจะยกระดับภาษาอังกฤษให้นักเรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันได้ ข้อเจ็ด ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปรับระบบการสอบ โอเน็ต ให้เป็นที่ยอมรับและสะท้อนถึงคุณภาพของการจัดการศึกษา ข้อแปด ภายในสิบปีจะผลิตกำลังคนให้ตรงกับความต้องการของประเทศ ข้อเก้า ผลิตคนดีออกสู่สังคม ข้อ สิบ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซ่อมบ้านพักครูให้แล้วเสร็จทั้งหมด และข้อ สิบเอ็ด การแก้ปัญหาทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะ ในส่วนของนโยบายสำคัญเนี่ยก็ยังต้องไปดูเรื่องโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ด้วยนะคะ ขอให้ไปดูเกี่ยวกับ เอ่อ ว่า เรียนกี่ชั่วโมงต่อปีอะไรอย่างนี้นะคะ ในชั้นประถมมัธยมอย่างเงี้ยเรียนกี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ต่อปีอะไรพวกนี้นะคะ มันก็จะมีสัดส่วนใหม่ออกมานะคะ แล้วเพิ่มเวลารู้เนี่ยเป็นกี่กี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองไปหาดู